เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย
คุณสดินคะตกลงเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คุณจะแต่งงานกับหมอป่านจริงเหรอคะ คือมีบางกระแสข่าวบอกว่าคุณเป็นคนสติไม่ดี บางกระแสก็บอกว่าเป็นแผนโปรโมทโรงพยาบาล คุณมีความเห็นยังไงกับข่าวนี้คะ
ผมยังไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ ต้องคุยกับหมอป่านก่อน
มันจริงหรือเปล่าคะคุณหัสดินคะ
หมดแล้วครับ เจ้าทุกข์อยู่ไหนฮะ ผมอยากคุยกับเขาก่อน
อยู่ชั้นบนครับ
ทำมันถึงขนาดนี้เลยเหรอคุณหมอ หมอป่านอยู่ไหน ผมไปคุยกับหมอป่าน
ยังมีหน้ามาถามหาคู่มั่นฉันอีกเหรอ เลวเว้ย ใจเย็นคุณหมอ ใจเย็นเหรอ มันบุกรุกเข้าไปทำลายข้าวของ ลวนลามคู่มั่นผม แล้วก็พยายามจะฆ่าผม อย่างนี้ผมใจเย็นนะทนายฮะ
คุณหมอครับ
ใจเย็นครับ
พูดอย่างนี้ก็เกินไปนะครับ หมอป่านน่ะ เชิญผมไปที่บ้านเอง เพราะต้องการจะฉีกหน้าผม ให้เราสองคนทะเลาะกันเนี่ยก็ผิดทั้งคู่ คุณจะว่าผมพยายามฆ่าคุณไม่ได้นะ
แต่คนเขาเห็นกันทั้งงาน ว่าแกพยายามจะฆ่าฉัน
นี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าคนทั้งงานเขาพร้อมจะเป็นพยานให้ฉันกับหมอป่านนะสิ ว่าแกบุกรุกบ้านเขาไปลวนลามคู่มั่นฉัน แล้วก็พยายามจะฆ่าฉัน
นี่มันใส่ความเป็นชัดๆนี่คุณหมอ หมอป่านอยู่ไหน ผมจะคุยกับหมอป่าน
คิดเหรอ ว่าฉันจะให้แกเจอกับคู่มั่นฉันอะไอ้บ้าเฮ้ย เฮ้ยต้องชดใช้แกต้องชดใช้ที่ทำให้ฉันกับคู่มั่นผิดใจกันไอ้เฮ้ย
อย่าคุณหมอ อย่าคุณ อย่าคุณหมอ
เฮ้ยหยุดเอาแยกกันแยกแยก นี่มึงเรื่องอะไรกันน่ะ
ก็คุณหมอ
มันจะฆ่าผมครับคุณตำรวจ มันโกรธที่ผมมาแจ้งความเอาเรื่องมัน
นี่นี่คุณ
คุณทนายบอกเขาไปดิว่าไอ้เนี่ยมันไม่พอใจที่ผมมาแจ้งความ แล้วมันก็มาขู่ให้ผมถอนฟ้องพอผมไม่ยอมมันก็เลยเข้ามาทำร้ายผมมันจะฆ่าผมเนี่ย
เอาว่าไงทนาย
ครับครับเขาเข้ามาขู่แล้วมาทำร้ายลูกความผมครับ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะทนายภาษาอะไรเนี่ยคุณตำรวจรู้กันสองคนอ่ะรู้กันสองคนอ่ะเฮ้ยบอกความจริงไปดิ
เฮ้ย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 หยุด หยุด บอกให้หยุดเห็นไหมบ้าคุณตำรวจ
ปล่อยผมบอกความจริงไปดิ
หยุด
นี่มันบ้า
ทนายภาษาอะไรวะรู้อะไรกับหมอดีกว่า
คุณไม่หยุด จับเอาตัวไป
โอ๊ยเฮ้ยมันโกหกคุณตำรวจ
ไป ไปเข้าไป
คุณตำรวจ ปล่อยผมเลยครับ
นี่คุณถ้าคุณยังไม่รู้จักควบคุมตัวของตัวเองนะ ก็อยู่นี่ไปก่อน
คุณตำรวจเดี๋ยวนี้ครับคุณตำรวจ
เฮ้ย อย่างแกเนี่ยอยู่ในคุกอย่างนี้มันก็เหมาะสมอยู่แล้วนี่ กุ้ย <laughs> ยังเก่งอีก ออกมาเลยดีกว่ามาดิ <laughs>
โถ่ย
อะไรนะคะห้าแสน โอ้ยทำทำไมวงเงินประกันมันสูงขนาดนั้นล่ะคะพี่ช้าง
ตำรวจแจ้งข้อหาที่หลายกระทงเลยนะหนักทุกข้อ ทั้งบุกรุกบ้านทำลายข้าวของลวนลามทำอนาจารคุณหมอป่าน แถมยังพยายามฆ่าคู่หมั้นเขาอีกอะ
โหคุณหมอเล่นแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออนี่ดาตกลงเงินในบัญชีเราเหลือเท่าไหร่อะ
คือว่าเหลือไม่ถึงสองแสนนะคะพี่ช้าง
คุณหัสดินมีคนมาประกันตัวคุณแล้ว
ความจริงอ่ะคุณก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยอ่ะพี่ป่านไม่น่าจะพานหาเรื่องคุณ เอางี้แล้วกันค่ะ ฉันจะไปคุยกับพี่ป่านให้รู้เรื่องให้พี่ป่านมาถอนแจ้งความคุณ
มันเป็นคดีอาญานะครับถอนแจ้งความไม่ได้หรอก อีกอย่างนะ ถ้าคุณอุ๋มออกโรงปกป้องผมแบบนี้ คราวนี้หมอป่านต้องอาละวาดใหญ่เลย
แต่ที่คุณเดือดร้อนอ่ะมันเป็นเพราะฉันนะคะ คุณจะให้ฉันนั่งอยู่เฉยๆดูคุณถูกเล่นงานเหรอคะ
ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องคุณอีกแล้วล่ะ แต่เรื่องระหว่างผมกับหมอป่าน เรื่องนี้ ผมจัดการด้วยตัวเอง ผมกับหมอป่านมีธุระสำคัญ
คุณเล่นเองอะ ฉันว่าคุณกลับไปดีกว่าอย่ามาก่อความวุ่นวายที่นี่อีกเลย
แต่ผมมีเรื่องต้องคุยกับหมอป่านให้ได้อะ
ถ้าคุณไม่ออกไปดีๆนะฉันจะโทรแจ้งตำรวจจริงด้วย พี่วุฒิแจ้งตำรวจเลยค่ะ
ได้ ได้ แจ้งตำรวจเหรอได้แจ้งไปเลย ผมเพิ่งออกจากคุกเมื่อเช้านี่แหละ จะกลับมาอีกไม่เป็นไรหรอกแจ้งมาเลย
เปิดประตู ช่วยด้วยมีคนบุกรุกช่วย ตามสิพี่ตามไปพี่
เฮ้ยหยุด